ได้
ได้ฮะได้ฮะ
ไม่เจ็บ
เริ่มค่ะอยากได้นะพ่อครูน่ะ
ครับ ดังมาก
ที่อยู่กันก่อน อ่ะเก่งน้ำเป็นไงบ้าง
ครับ
กับงานปีนี้เรามาทุกปีแล้วเหมือนกันนี่ปีที่สองหรือสามแล้ว
ครับ
ใช่ครับ
นะ
ครับอันนี้น่าจะวีคที่3เนาะ
อ่า
ก็สวัสดีทุกคนก่อนแล้วกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับเก่งน้ำปิงครับผม
ใช่ครับ
จากเขมจิราต้องรอดครับ
ครับ ก็ปีที่แล้วก็มาโปรโมทแบบว่ากำลังอยู่ในขั้นตอนถ่ายทำใช่ฮะ
ครับ
ยังมาพูดตรงเวทีตรงนี้อยู่เลยแต่ว่าปีนี้พวกเราแบบ มาในตอนที่ฉายไปได้แล้วแบบแทบจะครึ่งซีซั่นแล้วด้วยซ้ำครับ
ครับ
เอาไป ไปต่อไปต่อเลยเอาเร็วๆ
EP ล่าสุดมันรสมาก
ครับ
ทำไมเราใจแข็งจังเลย
อ่า
โอ้โหก็ จริงๆเป็น EP ที่ ไม่อยากให้ทุกคนดูเลย
ทำไมคะ
เพราะน้องยังเด็กอยู่
ห่วงเหรอ
น้องเพิ่งจะ20เอง ก็เลยรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยเราเก็บไว้ดีกว่ารอน้องแบบรอน้องโตกว่านี้อะไรแบบเนี้ย
ไม่แต่พ่อครูเขาอะสะดือแทบจะเริ่มต้นที่ตรงนี้แล้วอะ เสื้อคือแหวกลึก
คือกระดุมเม็ดแรกคืออยู่สะดือเลย
แล้วหลังๆเขาบอกว่าเสื้อไม่มีกระดุมด้วยซ้ำ อันนี้แบบพี่ๆทางบ้านคิดว่ายังไงฮะ
ไม่
ใช่ฮะ เกี่ยว
แต่พ่อครูเขาโตแล้วไงเขาโตแล้วฮะ
ใส่ยังไงก็ได้เนาะ
นะ
พ่อครูจะใส่ยังไงก็ได้เหรอ
ใช่ใช่
คุณก็ห่วงเนื้อห่วงตัวบ้างไม่ใส่ทะลึกเชียว
แต่วันนี้ก็แบบมามิดชิดนะ
ได้วันนี้
เขาบอกว่าคนที่จะเป็นลุงศิษย์เนี่ยต้องจิตบริสุทธิ์ ใช่เขาจิตบริสุทธิ์หรือเปล่า
เราจิตบริสุทธิ์หรือเปล่า
น้องเขมจิตบริสุทธิ์แต่ว่าไม่รู้ว่าพ่อครูอ่ะเขาจิตบริสุทธิ์หรือเปล่า
อ่า
ก็อยากจะฝาก
ให้ชวน
ชาวเน็ต
ลุ้น EP หน้าหน่อยว่าจะเป็นยังไงสนุกสนานแค่ไหน
ครับก็ ฝากนะครับเขมจิราต้องรอดเนาะ
ครับ
EP นี้มีพ่อครูที่แบบว่า เขาเรียกว่าเห็นมุมน่ารักของพ่อครูแล้วแล้วก็มีเนื้อเรื่องที่เข้มข้นมากขึ้น
ครับ
EP หน้ามีพระกระพงมาอีก
ปลากระพง
มีพี่พริมมาอีก นะครับมีพี่น้ำมนต์เนาะแล้วก็มีอีกหลายตัวแปรที่ทำให้เรื่องนี้มันเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆยังไงก็ฝากเขมจิราต้องรอดด้วยนะครับ EP 6นะครับวีคหน้าครับ
ฝากตอนที่เหลือเลยฝากซีรีส์ตอนที่เหลือเลย
ฝากแล้ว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 โอเค
ฝากแล้วเหรอโอเคจบแล้วค่ะ
ครับ
ครับ
เราอินเสิร์ต
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
อายคนอ่ะ